รู้สามสิ่งนี้สร้างรายรับได้ตลอดชีวิต คุณรู้ไหมคะว่าคนรวยหรือมหาเศรษฐีทุกคน เขาจะมีทักษะหนึ่งคือทักษะของการขาย และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ วันนี้กล้าที่จะขายและคุณขายสินค้าเป็น คุณขายได้แค่ชิ้นเดียวนะ หลังจากนั้นนะ คุณขายอะไรคุณก็ขายได้ ในโลกใบนี้จะมีสินค้าอะไร คุณก็ขายได้หมด แต่คุณจะต้องรู้สามหัวใจหลักของการขายเลยนะคะหนึ่งเลยค่ะ คือคุณต้องอินในสินค้าตัวนั้น คือคุณจะต้องเป็นผู้ที่ใช้จริง ทดลองใช้แล้วเนี่ยเห็นผลลัพธ์กับตัวเอง ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย ฉันเห็นคนอื่นใช้ดี แล้วฉันก็ไปบอกคนอื่นว่าเฮ้ยมันใช้ดีอะพอคุณไปพูดแบบนี้ลูกค้าเขาไม่อินไปกับคุณ แต่ถ้าคุณใช้เองแล้วรู้สึกว่ามันดีจริง มันตอบโจทย์ มันช่วยดูแลคุณได้จริง มันช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงจากการใช้สินค้าตัวเนี้ย คุณเนี่ยเวลาที่คุณสื่อสารกับลูกค้าไป ลูกค้านะเขาจะรู้สึกได้เลยว่าคุณพูดความจริง และเขาจะรับรู้ถึงคุณภาพของสินค้าตัวนั้นเนี่ยจากการสื่อสารของคุณค่ะ และสองเลยนะคะ คุณจะต้องมี storytelling ก็คือเรื่องเล่าของตัวคุณเอง คุณสังเกตไหมว่า คนเนี่ยบางคนนะขายสินค้าประเภทเดียวกัน ชนิดเดียวกัน ราคาเท่ากัน แต่บางคนขายได้ บางคนขายไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าการขายเขาแตกต่าง ถ้าวันนี้มีคนทั้งหมดสิบคนบอกว่าเฮ้ยสินค้าชนิดนี้มันดีมากเลย ใช้แล้วหน้าเด้งหน้าฟูหน้าเฟิร์มหน้ากระชับ ริ้วรอยลดเลือนริ้วรอยล่องลึกตื้นขึ้น พูดเหมือนกันแบบนี้สิบคน คุณคิดว่าสิบคนนั้นจะขายได้หมดไหม แต่ถ้ามันมีสิบคนน่ะหนึ่งในนั้นน่ะที่เขาไม่ได้พูดแบบนั้นน่ะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนหนึ่งนะ ที่แบบเขามองกระจกทีไรแล้วเขารู้สึกแย่กับตัวเองทุกที ขาดความมั่นใจกับตัวเอง เพราะอายุที่เยอะมากขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองหน้าแก่ขึ้น พอจะไปเจอเพื่อนไปเจอสังคม รู้สึกว่าขาดความมั่นใจในตัวเอง หาทุกวิธีการหาทุกวิถีทางเพื่อทำให้ตัวเองหน้าสวยขึ้นหน้าดูดีขึ้น ถ้าจะไปศัลยกรรมก็กลัวกังวล เลยตัดสินใจไปเรียนรู้วิธีการแบบ นวดหน้า การดูแลผิวหน้าตัวเอง และใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในการนวด ใช้คอลลาเจนเนี่ยในการนวด ปรากฏว่าหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยหน้าเด้งขึ้น หน้าฟูขึ้น ริ้วรอยเนี่ยมันตื้นขึ้นเลย ก็เลยเป็นคนที่จากเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง กลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เห็นไหมคะ เพียงแค่คุณมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกว่าคนอื่นเนี่ย คุณก็สามารถที่จะสร้างจุดขายได้แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างอีก ครูธัญก็เป็นคนหนึ่งที่มี storytelling เรื่องเล่าของครูเอง ก่อนที่ครูจะมานวดหน้าเนี่ย ครูก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำธุรกิจมาสิบปี แล้วก็เจ๊งธุรกิจไปหลายอย่างมาก ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมาเจอธุรกิจการทำนวดหน้า มันทำให้ครูเนี่ยได้ค้นพบว่าเราทำงานเราใช้เวลาแค่สองชั่วโมงแต่สามารถสร้างรายรับได้หลักพันแล้วเราเนี่ยก็มีความสุขทุกครั้งในการที่ทำให้ลูกค้าสวยขึ้นดูดีขึ้นหลังจากนั้นเราก็เอาความรู้ที่เรามีเนี่ยไปสอนต่อทำให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยสามารถสร้างรายรับได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้เนี่ยค่ะนี่ก็คือเรื่องเล่าของตัวครูคุณรู้ไหมว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้ครูใช้เมื่อตั้งแต่ที่ครูเริ่มต้นจากการทำธุรกิจนวดหน้าจนวันนี้ครูก็ใช้เรื่องเล่าเรื่องนี้อยู่และเรื่องเล่านะคะมันจะเป็นแค่เรื่องคุณแค่คนเดียวบนโลกใบนี้คุณจะมีความต่างถ้าอะไรก็แล้วแต่คุณทำแล้วมันแตกต่างกว่าคนอื่นคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีและแตกต่างกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นอยากขายดีคุณต้องมีเรื่องเล่าคือ storytelling และข้อที่สามเลยนะคะคือการติดตามผลหลังการขายหรือการบริการการ service ที่ดี คุณต้องรู้ก่อนเลยว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ คำตอบคือคนที่อยู่ข้างหน้าตัวคุณค่ะคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณเพราะเขาเสียสละเวลามาอยู่กับคุณละคุณให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาและคนนั้นเนี่ยถ้ายิ่งเป็นลูกค้าคุณนะคะคุณยิ่งต้องบริการเขาดีๆ service เขาดีๆให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขา ถ้าคุณให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขานะคะเขาจะรู้สึกรักและประทับใจและศรัทธาในตัวคุณต่อให้คุณขายสินค้าอะไรนะคะคุณเปลี่ยนการขายสินค้าเขาก็จะเชื่อมั่นในตัวคุณและหัวใจสำคัญอีกก็คือการติดตามหลังการขายคือการดูแลลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าที่เขาเคยซื้อเราไปแล้วเนี่ยค่ะเราก็มีการติดต่อสอบถามกลับไปว่าเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อ่าสบายดีหรือเปล่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่หรือใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ผิวดีขึ้นไหมก็คือมีการติดตามผลหลังการขายนะคะถ้าคุณรู้หลักสามหัวใจสำคัญนี้นะคะหนึ่งเลยครูสรุปเลยคุณต้องอินกับสินค้าสองคุณต้องมีเรื่องเล่า storytelling เกี่ยวกับสินค้าตัวนั้นเอามาบวกกับเรื่องราวของคุณสามคือการดูแลลูกค้านะคะทำให้ดีที่สุดสุดชีวิตแล้วก็มีการติดตามผลหลังการขายคุณมีแค่สามทักษะนี้ค่ะคุณขายอะไรคุณก็ขายได้คุณรู้แค่นี้คุณสร้างรายรับได้ตลอดชีวิตนะคะครูธัญเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้สอนแค่ให้ลูกศิษย์นวดหน้าเป็นแต่ครูสอนวิธีการว่าเราจะต้องเรียนรู้การนวดหน้าแล้วเราจะทำยังไงให้ขายได้สร้างรายรับได้สร้างกำไรได้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งกำลังหาธุรกิจที่จะทำอยู่นะคะลองดูค่ะธุรกิจการนวดหน้าทำให้ตัวเองสวยแล้วยังทำให้คนอื่นสวยได้ด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจไว้นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งข้อความส่งรายละเอียดให้ค่ะ กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์